สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณครูแชมป์อีกนะครับ คุณครูจะมาชี้แจงใบงานนะครับ เรื่องของการวิเคราะห์โจทย์และหาคำตอบนะครับ ใน หัวข้อที่1นะครับคำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนเขียนแสดงวิธีคิดและประโยคสัญลักษณ์พร้อมหาคำตอบนะครับ คุณครูขอย้ายหน้าคุณครูไปตรงนี้นะ ข้อที่1นะครับ วิชุดานะครับ เรามาอ่านโจทย์กันเลยนะครับ วิชุดาต้องการซื้อบ้านในราคา 2,690,000 บาทนะครับ แต่วิชุดาเนี่ยครับมีเงินอยู่แล้วนะครับ 1,250,000 บาท นะครับ คณิตศาสตร์ต้องดูตัวเลขนะครับ ต้องดูเฉพาะตัวเลขเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาวิเคราะห์โจทย์ว่า บวกลบคูณหาร เป็นยังไงนะครับ ในโจทย์เขาบอกไว้ทุกอย่างนะครับ นักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้นะครับ และต่อมานะครับ คำถามเขาถามว่า วิชุดาต้องหาเงิน มาเพิ่มอย่างน้อยที่สุดเท่าใดจึงจะซื้อบ้าน ได้ นะครับ วิชุดาต้องหาเงินมาเพิ่มอย่างน้อยที่สุดเท่าใดจึงจะซื้อบ้านได้ เรามาวิเคราะห์โจทย์กันต่อเลยนะครับ วิธีคิดนะครับ คุณครูจะขอใช้ นะครับ ขีดเส้นนะครับ แบ่งเป็น เส้นๆนะครับ แบบนี้นะครับนักเรียนคิดแบบคุณครูก็ได้นะครับ แบ่งไปเลยอันดับแรกนะครับ คุณครูจะขอ สิ่งที่โจทย์ให้มาอันดับแรกคือ วิชุดาต้องการซื้อบ้านราคา 2,690,000 บาท บ้านเราในราคา 2,690,000 บาทนะครับ คุณครูขอใช้เส้นเป็นสีแดงนะครับ นี่คือจำนวน ราคาของบ้าน 2,690,000 บาท นะครับ 90,000 บาท เส้นตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้ คือราคาของบ้านทั้งหมด แต่โจทย์เขาบอกอีกมาว่านะครับ โจทย์เขาบอกอีกมาว่า วิชุดามีเงินอยู่แล้วเท่าไหร่ครับ วิชุดามีเงินอยู่แล้วคือ 1,250,000 บาท นี่คือเงินที่วิชุดามีอยู่แล้ว นะครับ เงินที่วิชุดามีอยู่แล้วคือ2 ล้าน 1 ล้านนะครับ 250,000 บาท เงินที่วิชุดามีอยู่แล้วคือ 1,250,000 บาท ต้องเหลืออีกเท่าไหร่นะครับ ที่คำถามก็บอกว่าวิชุดาต้องหาเงินมาเพิ่มอย่างน้อยที่สุดเท่าใดจึงจะซื้อบ้านได้ สิ่งที่ว่างๆตรงนี้ สิ่งที่ ช่องว่างตรงนี้กว่าจะถึงนะครับ เส้นที่เท่ากันตรงนี้นะครับ ขอลากเส้นนี้เลยนะ ขอลากเส้นนี้ กรอบตรงนี้นะครับ ตีกรอบแล้วให้นักเรียนดูว่า เราต้องมีเงินอีกเท่าไหร่ เราต้องเหลือเงินอีกเท่าไหร่จึงจะซื้อครบนะครับ สิ่งที่เราต้องการในช่องว่างในช่องว่าง ต้องหาเงินอีกเท่าไหร่จึงจะซื้อ ขอใช้เป็นสีเขียว กรอบสีเขียวตรงนี้นะ ให้นักเรียนหากรอบสีเขียวตรงนี้ ตีกรอบแบบนี้นะครับ ตีกรอบแบบนี้ สีเขียว กรอบอะไร ให้นักเรียนหาสีเขียวตรงนี้ เหลืออีกเท่าไหร่จึงจะซื้อบ้านได้ สิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์นะครับ นักเรียนต้องวิเคราะห์ว่า มันต้องเหลืออีกกี่บาทอีกเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่านักเรียนนะครับ นักเรียนต้องการซื้อ สมมุตินะ นักเรียนต้องการซื้อ ขนม10 บาท ขนม10 บาท แต่นักเรียนมีเงินแค่5 บาท นะครับ นักเรียนมีเงินแค่5 บาท นักเรียนต้อง มีเงินอีกกี่บาทจึงจะซื้อขนม10 บาทได้ครับ5 บาทเนาะ นักเรียนต้องมีเงินอีก5 บาท นักเรียนใช้วิธีการอะไร ใช้วิธีการลบนะครับ เอา10ไปลบกับ5จะเหลือ5นะครับ นี่คือคำตอบของเรา เห็นไหม ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้อนี้ก็เหมือนกัน จะต้องใช้นะครับ ที่นักเรียนวิเคราะห์มาเมื่อกี้จะต้องใช้เงินทั้งหมด ลบกับสิ่งที่นักเรียนมีอยู่แล้วนะครับ ลบกับสิ่งที่นักเรียนมีอยู่แล้ว เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะครับ คือ 2,600,000 อย่าลืมคอมมานะครับ 2,690,000 บาท ลบกับสิ่งที่นักเรียนมีอยู่แล้วคือ 1,250,000 เท่ากับ เท่าไหร่นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ ให้นักเรียนลบกันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บออกมานะครับ ลบเสร็จแล้ว ดังนั้น ประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ 2,690,000 90,000 ลบกับ 1,250,000 เท่ากับ เท่าไหร่ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลบเสร็จแล้ว เหลืออยู่ 1,440,000 บาทนะครับ ตอบ วิชุดาต้องหาเงินเพิ่มอย่างน้อยที่สุดนะครับวิชุดาต้องหาเงินเพิ่มอย่างน้อยที่สุด 1,440,000 บาทครับ จบ ข้อที่ นะครับ อีก2ข้อนะครับอีก2ข้อ ให้นักเรียนนะครับวิเคราะห์นะครับ คิดกันไปนะครับขอให้นักเรียนวิเคราะห์ได้คำตอบมานะครับ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร นะครับ ขอให้นักเรียนคิดเองนะครับขอให้นักเรียน วันนี้คุณครูก็ขอจบการ รายงานนะครับเรื่องการวิเคราะห์โจทย์และหาคำตอบ เพียงเท่านี้ครับขอให้นักเรียน ผ่านพ้นโควิดไปได้ด้วยกันนะครับขอขอบคุณครับ